กูก็ไหว
โอ้โห เป็นหนักเหมือนกันนะ อันนี้อะไรอ่ะ
รู้เนาะ
ทำอะไรอ่ะ
อ่ะพูดให้หน่อย สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์ใน IG ไลฟ์ใน IG ขอ5 ทีครับพี่บีเดี๋ยวเราค่อยพูดหยาบคายกันนะ
แล้วมันเป็นหน้าหนูอ่ะ
เกลียดมากที่เกมมันไปบาย
ตอนแรกตกใจนึกว่าอะไรทำอะไร
นอกจากหนู
ตอนนี้นะครับ
ผมอะไรอ่ะ
ไลฟ์
ไลฟ์เหรอ อ้าวโอ้โห
กูก็เต็มเต็มไปเลย
เมื่อกี้ทันเนื้อผมไหมเมื่อกี้
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเพิ่งเปิดมาเมื่อกี้เพิ่งเปิดมาเมื่อกี้
มันเป็นเรื่องมันจะ
รอดรอดรอด
งมงายเกินไป
นี่
เรื่องเดี๋ยวคนจะเมากันว่าเรางมงายเกิน
โสดครับ เอ้ย ไม่ใช่อ๋อหล่อไหมครับ
กูพุ่งเลย
กาแฟเหรอ คืออะไร
ปะปี
โอ้
ผมจะไปแล้วนะครับทุกคน ผมมาแป๊บเดียว ผมมาน้อยแต่มานะ
เอาว่ะ
Where is กันค้าจากเจนนี่ปาหนัน
อีกแล้ว
กันอยู่ไหนอะ
บอกชวนบอกว่าเจนนี่ไปกินหมูกระทะด้วยกันไหม
อ๋อคุณเจนนี่ปาหนันวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เวลาเที่ยงขอเรียนเชิญที่ร้านหมูกระทะได้ไหมครับ มากินหมูกระทะเป็นเพื่อนหน่อย มีเกม มีซี มีพี่กวาง มีจิมมี่
อย่าไปโกหกกันนะสิเจนนี่ไปจริง
ไม่มีใครไปเลยครับ ไม่มีใครไปเลย
ไปไหน
ไปกินไหมหมูกระทะมันเกิดพี่ออฟ
เกมบอยจากแอมมี่ค่ะ
วันไหนวันไหน
11 11 อะไรนะ
ไปไหม
กินเที่ยง กินเปล่า
บ่ายสาม
เบสบีฟไง
ดูแป๊บนึง
ร้อนเลยนะ
จะไม่ตีหัวกันเนาะ
แล้วคือนัดกันผ่านแฟนคลับเลย
ใช่ ทุกคนถ้าทุกคนไม่ได้ลงคิว ก็ไม่ต้องไป
ผมต้องไปดูเฮียเอชชีแรนนะ
วันที่ 11เหรอ
เออ
กี่โมงนี่
โอ้ยเอสมาเย็น
นี่กินเที่ยง
เอาเหรอ
หมูกระทะตอนเที่ยง เอาดี
หนูมีเวลาแค่นั้น
โอเคโอเค
ตอนเย็นมีงาน
ไม่คิวร้านมันไม่ได้คิวร้านได้ถึงบ่าย
ดูขยันดูขยันกินอ่ะ
เจนนี่ปานันบอกว่ากูล็อกคิวไว้นานแล้วค่ะ
ตอนนั้นจะเปิด
ขอบคุณค่ะทุกคน
อ๋อนี่ไงเฮ้ยนี่ก็ใช้ได้นะเสื้อเลเซอร์ตัวนี้น่ารักดี